อืม
พ่อใหญ่พ่นพามาปล่อยปลาบ่ไอชิด
จักยังวะ พาข่อยมาใส่นี่ เบิ่งเลยให้พี่น้อง ทางนี้ลึกลับมาก สงสัยเราจะหลงทางกันอีกแล้ว สงสัยข่อยพวกข่อยบ่เราสิพาพวกข่อยหลงทาง แม่นบ่เตอแม่นทางนี้วะ ออกตรงหน้าได้เตอ
บ่แม่น
<coughs> กลับรถบ่เตอ <laughs> ตรงไปบ่เตอ อ้าทางหินแห่นี่เตอ
แม่นบ่
เออ นี่แหละเตอ
อ้าผมว่าบ่แม่น
ฮะ
เอ้าไปลุ้นกัน หรือว่าเพิ่นสิมาอั่นเรือนอั่นหลานเพิ่นเลยบ่
มาส่งมาเลย
อืม นะครับโอ้ระวัง ระวังทางกับ้
โอ
งามวิวงามขนาดเอฟซี
ทุ่งหน้าไหม
นะครับ มื้อนี้ก็มา ทำบุญทำ ทำบุญกับลุงนะครับ ห่วย ห่วยเจ้าอย่าเฮ็ดจั่งซั้นแหมฮึ
ถอยบ่ได้เด้หัวหน้าเอ้ย ไปต่อไปเด้ เลี้ยวเขาเลยบ่
ผมว่าบ่แม่น
เพิ่นเลี้ยว เพิ่นกลับรถ แม่นล่ะ
เพิ่นพามาอั่นให้แอดมินถ่ายคลิปซื่อๆ
อ๋อ
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
หลงทาง
อืม เราต้องไปพุ่นก่อนเดะ
ถ้าต้องไปฝึกครับ
เออ เป็นแนวใด
เจ้าคือมาหลายรอบแล้วพ่อใหญ่พันธุ์ แล่นแสดงว่าแล่นตรงไป
แม่น มัน
บ่ บรรยากาศครับ เพิ่นพามาถ่ายคลิปครับ
นี่นะครับ อีกไม่กี่อึดใจก็ถึงแล้วนะครับ ถึงไหนนะ <laughs> อ๋อสองร้อยเมตร
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
กันที่บอกบอกให้ตรงหั่นละ
อืม แต่ว่าแถวนี้วิวงามอีหลี บรรยากาศดีครับ เอ่อไอชิดนี่เป็นครั้งแรกว่ะที่มา
ครั้งแรกที่มา
อ๋อ บรรยากาศเป็นยังไงครับ เป็นตะลงทางวะ
เป็นตะลงอยู่ครับ
<laughs>
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
ซิกแซกหน่อยนึง
เนี่ยมันเสียเลี้ยวซ้ายนี่ แล้วก็เลี้ยวขวาล่ะ
อ่าฮะไปตรง
ออกไป ก่อนถึงบ้านอยู่ดิ
เออ มองอันทางตรงอะละ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
ข่าวทางนี้ล่ะ
อืม ทางนี้ล่ะ มันไปทางนี้ก็ได้ เออเลี้ยวซ้าย นั่นเห็นบ่
เพิ่นพามาเอาคลิปมาคือ
เนี่ยลูกเอาไปนี่ก็ไปถึงบ้านเราพอดีมานะ
แม่น
โอ้
อ้าว มันคือว่าปรับศูนย์กลางให้
เดี๋ยวมันจะปรับให้อยู่ ถามมันก่อนนั่น เห็นบ่ครับ พ่อใหญ่พ่นนี่ ไม่หลงไม่ใช่ลุงพล
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
ฮะ อ้า
เนี่ยใดนี่
เราข้ามสะพาน เราวัดเราวัดใจอยู่
อ๋อ
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวาไปยังทางหลวงชนบทสกลนคร สามศูนย์ห้า
เมียนเคยออกไปไกลแท้
เอ้า
อยู่นี่เบิ่นบ่ เออ
ผิดทางอีกบ่นี่
เออ เอานึกว่ามันสิทะลุไปได้ฮะ
อีกแปดร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทสกลนคร สามศูนย์ห้า
นี่ปักหมุดอยู่นี่นะ
นี่ละมั้ง
เอานี่บ่ แม่นบ่เต๋อ
ไปเรื่อยๆ
แม่นทางนี่บ่ที่ตัวมา
มันเป็นทางดินแดงอะ
ก็นี่ทางดินแดง
นั่นล่ะ แต่ว่าเขาไปเลิกอยู่นะ นะครับผมก็เคยมาส่ง ครั้งหนึ่งนะครับป้าฮันนี่นะครับ
เลยบ่
แต่ว่าไม่เคยปักหมุดน่าจะน่าจะเข้าคนละเส้นทางเลยนี่
ปักหมุดคนละหม่องแล้ว
เอ้ามันมันบ่มีคืนบ่
เขาวัดเฉยบาทที่นี่
อืม
ตรงไปตรงไปพญาพลตรงไป
ไปจนฮอดพุ่นละครับ เอฟ ซี มื้อนี้
เออ มันต้องไปวนเขาอีกทางหนึ่ง อุ้ยวัดโอ้มีพญานาคเพิ่นพามามาเบิ่งวัดซื่อ
อืม
ๆออกไปได้อยู่ออกไปได้อยู่ลุงไปรอดไปรอดปักหมุดตามออกไป ถ้าเจ้ากลับนี่เจ้าสิหลงเด้
ลงแล้ว
เออไปตามซีรีเลยพญาพลไปเลย ไปเลยไปเลยโอ้ยเป็นหยังเราคือเหี่ยววะเราเป็นหยังคือใจถอดเหรอวะ
เพิ่นเลี้ยวได้นี่ เฮาเป็นจั่งใด
เขาตรงไปเลยเขาตรงไปเลย เขาตรงไปออกทั้งผลเลย เขาตรงไปออกทั้งผลเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าจะหาอยู่วัดนี่ละ เดี๋ยวก็ไปหาบ้านเล่ากัน กี่พี่มันพาไปโยนปะ
อืม
ขอจะพารอวัดเด้อพอจะพ้นเด้อ ป้าขอจะหาบ้านไม่ใช่ท่านนี่พอปะ
เอาครับมื้อนี้
ตามที่ปักหมุดมานะครับ <coughs> ว่ามันคือเขาปลาไปเรื่อยเลยเตอะ
โทษ โทษไผคันคันมันไปบ่ถึงนี่
โทษไอ้ซิริ เขาป้าไปเรื่อยปะเตอะ
เดี๋ยวนี้เออ
เดี๋ยวขวาเนี่ยปะเตอะ
เออ
เบิ่งนะเบิ่งนะโทษเตอะได้บาทที่นี่ <laughs>
เป็นคอนซิ่งบ่
โอ้โห
เออ โอ้มันลบกลับอยู่
ลบกลับอยู่
แต่รถเราคือสิมาได้บ่
รถมาบ่ได้รถลุงมาบ่ได้ดอก เดี๋ยวข่อยลองหาเบิ่งกัน โอ้ ออกทางไง
อืม
ออกทางไงแล้วเลี้ยวกลับ เลี้ยวกลับวนกลับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทสกลนคร สามศูนย์ห้าหนึ่ง
เฮานึกว่ามันสิมาได้มันมันอยู่หม้องหันมันอยู่ตรงๆหนึ่งบ่แม่นบ่วะ เออ
มาสอดทางเก่าบ่นี่
เออ ถ้าทางเข้าบ้านเราล่ะ พ่อใหญ่เจ้าขี่ซ่า สาม สามล้อเจ้า
อีกหกร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย
ฮะ อีกหกร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย
คืออยู่ทางตรงนี่ซะ
เออจังวะ
มันปักหมุดจั่งใดนี่
มันปักหมุดจังไดวะ บ้านแม่ใหญ่ฮันนี่บ่
บ่แม่นบ้านเราอยู่ทางดินแดงพู้น
เอ้ามันย่างเข้าไปอยู่นี่
สรุปผมว่าบ่แม่นลุงหลงล่ะเราหลง
เฮาหลง อยู่แถวนี้ล่ะ
อึบอึบสิฮอดแล้ว
ใช่ ทางเลี้ยว
คุณมาถึงแล้ว
นี่เด้ เฮ้ยเดี๋ยว คือปักหมุดอยู่นี่วะ
โทรหาพี่อนุวัฒน์ดูบัดนี้
เออ เขาคือปักหมุดไว้นี่ มันจะเป็นทางยางลงไปบ่มีซอยบ่อยู่หั่น
บ่มี มีอยู่ซอยนะ แม่นบ่
เออเออเออ
ไปอีก มันสิเป็นห้วย
อ๋อ อ่าโอเคโอเค เร็วๆด่วนๆ
เรามาถูกทางแล้วสิริบอก
ซิริซิริซิริ
สิริพาหลง
ซิริฮันนี่ โว้ กว่าจะมาถึงทาง เอาพญาพลคือบ่ตามมา แล้วบ่มั่นใจบ่
โทรหาเราไหม มาถึงทางแล้วนี่นะไปอีก
เออ
บีบแตรไหมฮะ ไปบ้านเพิ่นสิอยู่ทางซ้ายดอก
เออ ลุงเอ้ยตรงมาเลยลุงตรงมาเลยอันถามยายฮันนี่แล้ว อ่ะ ฮะ บ่ไอตอนนี้อันผมเราเขาจะเอาอยู่ท่าแร่พุ่น <laughs> ผมเลยโทรหา เออ เออไปซื้อของมาสั่นมา พี่ละแล่น <laughs> เออนั่นแหละขี่ตรงมาขี่ตรงมานั่นแหละขี่น้ำกวนผมมาเลย
มันเป็นยังไง
เดี๋ยวถ่ายแล้วกัน มาแล้วครับไปพจน์มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อ่าดินี่
มันเป็นยังไงเหรอ
มันเป็นเจฮันนี่วะเนี่ย
อืม
มันบ่ธรรมดาเลยนะเจฮันนี่วะเนี่ย เจอันนี้วะเนี่ยนี่นะมันบ่ธรรมดาเลยนี่นะ ว่าบางสิบล้อจะขั้นบุญแม่ โอ้ยอาณาจักรเจฮันนี่ อาณาจักรไม่ใช่อันนี้ เราบ่ธรรมดาเด้นี่เตอ เราอยู่แต่ตารางเงินสองขั้นเนี่ยเอาไปขี่เล่นนะเป็นหยัง
เอาไปแน่ไปขี่เล่นนะ
เอาไปขี่เล่นนะเป็นหยังขั้นเนี่ย
ดีเด้รถข่อย
แม่นบ่ เออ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 เดี๋ยวให้เตอครับขนาดไปได้ครับขั้นนี้ไปได้เตอเด้อ
เอาเมื่อแน่จะได้ฮัดครับ
โอ้
เออวะ
ยเนาะจอดไว้ซื่อๆบน
เป็นยังไงคนพามาหึ
เป็นยังไงคนพม่าลุงพันธุ์เจ้าบูจากทางบ่ เดี๋ยวลุงพันธุ์ลุงพันธุ์ล่าสุดล่าสุด
ว่า
เต๋อกะหลง
ดี
บักเต๋อกะเคยมา
ดี
เออ
ทางหากิน
อืม
ผมแลนอ้อมบ้านสามรอบ คนมาว่าไม่พ้น
บอแลนออกวัดพุ่นออกออกถนน
ผมไปบ้านพุ่นเหรอเนี่ย
อืม
บ้านโรงเรียนเลยโรงเรียนเลยมันน่ะ
อืม
โอ้
สายแยกกันดิ
แยกกันหาเนี่ย
อืม
แตว่าวนมาพอกันนี่ก่อน
โทรไปหาไม่ใช่อันนี้แล้ว
มา
เออก็เลยแซงแล้วมาแล้วบีบแตร
ถ้าพี่กัดพาลงทงนี่ดีพี่กัด
เออไปกัดพาลงทงจากทงพิกัดไปใส่บุ
เออ
ที่จะไปเหตุยุ่งงานหลังคุณ
อ้าวแล้วพาแล้วพามาจอดทำไม
แต่ เอาก็นี้บ้านหนูกับนี่ไงใกล้ๆเอง
อ๋อ มาบอกบ้านซะก่อน
จ้า
เออแล้วฉันอยู่นี่ละ
มากินข้าวอยู่นี่อะ
จ้าเมื่อกี้ข่าวอยู่นี่จ้า
มาเอาเข่าอยู่นี่หรือมากินเข่าอยู่นี่
มากินข้าว
แล้วแต่สะดวกค่ะ
แล้วแต่สะดวก
จะกินเข่าหรือเอาเข่าฮะ
โอ้ยเนาะ
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
โอ้ยมันเป็นบ้านหลังน้อยตัวนี้
บ่ธรรมดาเลยลุง
บ้าน สักเสานี่ยี่สิบต้นนะเสาไหม
เสายี่สิบต้นพุ่นนะ บ้านไม้อีกต่างหาก
หลังนี้ก็ยี่สิบต้นสามร้อย
รถสิบล้ออีกสามคัน
สิบล้ออีกสามขั้นกระบะอีกสามขั้น
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน family ค่ะตอนนี้มาถึงแล้ว
นั่นน่ะหนึ่ง สองสามสิบล้ออยู่หันอีกสาม
มาก่อนมาก่อนเขาอายเพื่อนเนาะ
เฮาเมื่อเนาะเฮาอายเพิ่น อาณาจักรเจฮันนี่เด้นี่
คือใหญ่แท้ลุง
หลังใหญ่มากหลังใหญ่
ลุง
บ้าน
มาก
บ้านข่อยผมมีฝาบ้าน เบิ่งแม่บ้านเพิ่นไหม
เออ
ลุงบ้านยายนี่
บ้านสองสั้นนะ
เออโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อันนั้นแม่บ่น่ะ
<laughs> ปุ๊